สวัสดีจ้า วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาหัวจุ่มครัวกันที่ครัวบ้านยายเป๊อะเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้แนนได้ทดลองนำข้าวหอมมะลิไทยเรานี่แหละค่ะ เป็นข้าวกล้องหอมมะลิแดงนะคะ มาทดลองในการที่จะหุงแบบสไตล์ญี่ปุ่น และผลการทดลองของแนนก็คือ ข้าวออกมานิ่มกว่าที่เราหุงปกติดีค่ะ แนนก็เลยนำเทคนิคนี้มาฝากเพื่อนๆด้วยกันจ้า เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะ เราจะใช้น้ำสะอาดนะคะ ซาวน้ำออกสัก2ครั้งนะคะ เวลาซาวน้ำจะค่อยๆคนนิดนึงนะคะ ค่อยๆซาวนะคะ เพราะว่าการซาวเนี่ย การซาวแรงเนี่ยจะทำให้เม็ดเขาแตกหักได้ค่ะ นี่นะคะ เม็ดเขาสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับข้าวมานีมีนานะคะ หลังจากนั้นเราก็เกลี่ยให้เรียบเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำไปค่ะ สำหรับข้าวญี่ปุ่นนี้เขาก็จะใส่น้ำ1ต่อ 1.2 หรือ 1.3 นะคะ
แต่ว่าข้าวที่แนนใช้นะคะ เป็นข้าวกล้องหอมมะลิแดงนะคะ เพราะฉะนั้นแนนจะใส่มากกว่าข้าวญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คืออัตราส่วน 1 ต่อ 1.5 ค่ะ
เทคนิคของการหุงข้าวญี่ปุ่นน้ำที่ใช้ก็ต้องเป็นน้ำแร่ค่ะ
คนญี่ปุ่นเขาเชื่อว่าน้ำที่ดีน้ำที่มีคุณภาพจะทำให้ข้าวอร่อยค่ะ
แนนจะยังไม่กดเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวแนนค่อยมากดหุงนะคะ ตอนนี้แนนเอาใส่หม้อเอาไว้เฉยๆค่ะ ข้าวที่หุงไว้เมื่อสักครู่นี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แนนก็กำลังตะล่อมจากขอบหม้อเข้ามาตรงกลาง เพื่อให้ข้าวเขาระอุนิดนึงนะคะ และหลังจากนั้นแนนก็จะปิดฝาหม้อทิ้งเอาไว้อีก10นาทีค่ะ แล้วค่อยคดทานนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยและความหนึบของข้าวค่ะ
นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่แนนลองทำแล้วและได้ผลแนนก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดเคล็ดลับการทำอาหารของบ้านเรานะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แนนขอตัวไปทานข้าวก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย